อ่ะสวัสดีครับ รอบบ่ายรอบบ่าย ที่เดิม รถติดกันละนาว รอบเช้าไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้รอบบ่ายอีกรอบหนึ่ง นะครับ ผมขี่มาจากสอนอรถติดอยู่นู่น บี ที เอส นู่น ผมก็นึกว่ารถมันติดอะไรที่ไหนได้ รอบบ่ายตั้งอีกรอบหนึ่ง เช้ารอบหนึ่งบ่ายอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ไม่ต้องเถียงผมนะว่ารถติดไม่ติดผมมาจากสอนอเมื่อกี้ ขนาดมอเตอร์ไซค์ผมยังเลื้อยมาจากนู่นนู่นนู่นสถานีไอ้ถัดไปนู่น ผมก็ว่ารถมันติดอะไรนะ ที่เดิมครับ พันตำรวจโทพิชิต สุดยอดของความขยันไม่มีอะไรขยันกว่านี้แล้ว หน้าที่หลักคือตั้งด่านแล้วครับ รถติดเป็นกิโลพวกท่านเคยสนใจไหมครับ นะครับ หน้าที่หลักคือตั้งด่านครับประชาชนเดือดร้อนไม่เป็นไรครับ รถติดอยู่นู่นนู่นผมมาจาก บี ที เอส อันนู้นน่ะ ผมออกมาจากหน้าสอนอนี่ผมไปแจ้งความมานี่นี่นี่ ออกมาจากหน้าสอนอ ทีนี้จะเถียงผมไหมว่ารถติดหรือไม่ติดจะเถียงผมไหม เช้ารอบหนึ่งบ่ายรอบหนึ่งเป็นเหมือนที่ประชาชนร้องเรียนจริงๆสรุปแล้วสอนอโชคชัยตั้งด่านสองรอบต่อวัน นะครับ ประชาชนที่ใช้ถนนเส้นลาดพร้าวเนี่ย ท่านจะต้องได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากบริเวณนี้มันเป็นบริเวณยูเทิร์นเห็นไหมครับเนี่ยบริเวณยูเทิร์น เลนในรถมันก็ติดอยู่แล้วนะเนี่ยเลนในมันรถมันติดเพราะว่าตรงนี้เป็นเลนยูเทิร์นขวาสุดเอาไว้ให้รถยูเทิร์นนะครับ แล้วเขามาปิดช่องจราจรช่องซ้ายเออช่องซ้ายสุด สรุปถ้ามีรถยูเทิร์นรถจะวิ่งได้แค่เลนเดียวเลนกลาง นะครับเลนซ้ายกับเลนขวาเลนขวาเอาไว้ยูเทิร์นเลนซ้ายวางกรวย รถที่มาสามเลนจะต้องมาติดจุดตรวจบริเวณนี้ เช้ารอบหนึ่งบ่ายรอบหนึ่ง นะครับ ยืนจับกันเมามันเลยรถติดเป็นกิโล นะ เมื่อกี้ผมมานี่วางกรวยวางป้ายเต็มถนน พอเห็นผมหยิบป้ายหยิบกรวยออกระบายรถทันทีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้กำลังใจใหม่พรุ่งนี้มาแต่เช้านะครับ ตำรวจที่ขยันขยันเราต้องให้กำลังใจนะครับไม่งั้นตำรวจไม่มีกำลังใจทำงานนะครับ ตำรวจที่ขยันตั้งด่านเช้ารอบนึงบ่ายรอบนึงเนี่ยเราต้องมาให้กำลังใจเราต้องมาช่วยกันเผยแพร่ เราต้องช่วยกันนำเสนอนะครับ ไม่งั้นตำรวจทำงานนี่ไม่มีกำลังใจนะผู้บังคับบัญชามองไม่เห็นหัวหน้ามองไม่เห็นว่าลูกน้องขยันขนาดไหน วันหนึ่งตั้งสองรอบเช้ารอบหนึ่งบ่ายรอบหนึ่ง นะครับ ประชาชนเดือดร้อนเพราะอะไรรู้ไหมครับผมจะให้ดูนะ ผมจะให้ดูว่าทำไมประชาชนถึงเดือดร้อน ตรงนี้ เลนขวาสุดมันเป็นเลนยูเทิร์น นะครับ เลนขวาสุดเป็นเลนยูเทิร์นซึ่งตรงนี้มันเป็นบริเวณที่เขาตั้งด่านเนี่ยบริเวณที่เขาตั้งด่าน ถนนเส้นนี้มันมีสามเลนถนนเส้นนี้มีสามเลนเลนขวาสุดยูเทิร์น พอรถยูเทิร์นมันก็จะติด เลนซ้ายสุดเขาเอาป้ายเอากลวยมาตั้งนี่เอาป้ายเอากลวยมาตั้ง นะครับ ปกติแล้วเลนซ้ายวิ่งไม่ได้นะเลนซ้ายวิ่งไม่ได้นะเขาเอาป้ายเอากลวยมาตั้ง สรุปรถที่จะไปตรงวิ่งได้เลนกลางเลนเดียวนะครับ รถที่จะไปตรงอ่ะวิ่งได้เลนกลางเลนเดียว แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.โชคชัยไม่ได้สนใจครับ รถติดอยู่นู่น บี ที เอส นู่น เมื่อกี้ผมขี่ออกมาจากหน้าสน.โชคชัยนะ ผมก็ว่ามันติดอะไรติดอะไรขนาดมอเตอร์ไซค์ยังเลื้อยมาคิดดูมอเตอร์ไซค์ยังซอกแซกซอกแซกมาที่ไหนได้มาเจอด่านอีกโอ้สุดยอด สุดยอดมาก ไอ้ตั้งตั้งตั้งนี่เพื่ออะไรครับ ประชาชนเดือดร้อนท่านรู้หรือไม่ ฮะ การจับกุมจับกุมผู้กระทำความผิดท่านต้องคำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่เขาใช้รถสัญจรไปมาด้วยไม่ใช่ว่าเอาความสะดวกสบายของตัวเอง ปิดเลนหนึ่ง ให้เหลือสองเลนสองเลนแทนที่จะวิ่งได้สองเลนไม่ได้ เพราะมันเป็นจุดยูเทิร์นเนี่ย รถยูเทิร์นมันต้องหยุดพอรถหยุดเลนขวาสุดกลายเป็นว่าเคลื่อนตัวไม่ได้ เลนซ้ายสุดเคลื่อนตัวไม่ได้เพราะเอาป้ายเอากลวยไปกั้นไว้ สรุปคือเหลือเลนกลางเลนเดียว ให้เลนกลางเลนเดียวที่จะไปได้ แต่พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยเห็นไหมพื้นที่บริเวณนี้มีพื้นที่เยอะแยะ กลับกลายเป็นว่า ทำให้ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรเดือดร้อน เชื่อไหมครับช่วยกันนำเสนอครับ ตำรวจขยันขยันตำรวจเก่งๆ ปฏิบัติหน้าที่เช้ารอบหนึ่งบ่ายรอบหนึ่งเราต้องช่วยกันนำเสนอ ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันให้กำลังใจนะครับถ้าไม่งั้นตำรวจเหล่านี้จะไม่มีกำลังใจทำงาน เราในฐานะประชาชนต้องช่วยกันเชิดชูช่วยกันสนับสนุนนะครับช่วยกันแชร์ไปเยอะๆให้ตำรวจทั่วประเทศเห็นว่า จราจรสน.โชคชัยตั้งวันละสองรอบเช้ารอบหนึ่งบ่ายรอบหนึ่งนะครับ แต่การจราจรประชาชนถนนเส้นลาดพร้าวเนี่ยใครที่อยู่กรุงเทพจะรู้ดีว่าเส้นลาดพร้าวมันเป็นยังไง กล้อง ซี ซี ที วี ไม่มีที่เห็นอยู่นั่นเสียนะเสีย กล้องเสียนะครับ กล้อง ซี ซี ที วี ไม่มีนะกล้องเสียนะใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บหลักฐานก่อน
สวัสดีนะครับ สวัสดี อันนี้น้องเขาไม่มีเอกสารรอรอเอกสารยืนยันนะครับ แล้วก็บัตรประชาชน เป็นจราจรสน.โชคชัยนะครับ รอบที่สองครับ ใต้สะพานนะครับ สุดยอดความขยันขันแข็ง ไม่คิดว่าจะไม่เจอนะครับ เห็นว่าเป็นรถ ติดปกติจากมาจากสน.นะขี่มาจากสน.ทำไมรถติด ผิดปกติ โอ้ยจริงๆเจอด่านจริงๆเจอจุดตรวจอีกแล้ว ไม่คาดคิดว่าจะตั้งอีกรอบหนึ่ง
อ่ะสวัสดีทุกคน อันนี้เป็นด่านใต้ทางด่วนรามอินทรานะครับ ก็เมื่อเช้ารอบนึง แล้วก็อันนี้เราเพิ่งเสร็จภารกิจ ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมานะครับ ก็เป็นอีกรอบนึงรอบบ่าย ซึ่งอย่างที่ผมให้ดูบรรยากาศนี่คือบรรยากาศรถติดนี่ขนาดไม่มีด่านนะ เพราะว่าบริเวณนี้มันเป็นบริเวณยูเทิร์นเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นที่ยูเทิร์นเห็นไหมครับแล้วถนนมันสามเลนเจ้าหน้าที่มาปิดเลนซ้ายสุดไว้เลนขวาสุดรถยูเทิร์นกลายเป็นว่ารถมาสามเลนต้องวิ่งแค่เลนกลางเลนเดียว มันเลยทำให้การจราจรเส้นนี้ติดขัด ติดมาตั้งแต่นู้น บี ที เอส ก่อนหน้านี้ บี ที เอส อะไรไม่รู้นะ แต่นี่มันเป็น บี ที เอส ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดคิดดูว่าจากนี่ไป บี ที เอส อีกอันนึงมันไกลขนาดไหนคิดดูเออ นะ คือเราไม่ได้มีอคติกับเจ้าหน้าที่แต่อยากให้เจ้าหน้าที่คำนึงถึงความ เดือดร้อนของประชาชนแค่นั้นเองนะครับและเคสเมื่อกี้น้องเขาตื่นเต้นน้องเขากลัว จริงๆแล้วการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตรวจเนี่ย มันต้องมีเอกสารทางราชการยืนยันหรือไม่งั้นก็ต้องไม่งั้นก็ต้องถ่ายรูปใส่ไว้ในโทรศัพท์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่หรือบัตรประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านหรือสำเนาคู่มือรถ เอกสารเหล่านี้เราควรที่จะถ่ายรูปเก็บไว้ ในโทรศัพท์มือถือนะครับกรณีที่บางครั้งมันสูญหายหรือมันหรือหรือเราลืมแต่โทรศัพท์มือถือเนี่ยเราไม่มีวันลืมเราลืมไม่ได้นะครับมันคือปัจจัยห้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้อมูลเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยในกฎหมายนี่เขาสามารถยืนยันเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้เพราะฉะนั้น โทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่ไว้ดูหนังฟังเพลง ถ่ายบัตรประชาชนถ่ายใบขับขี่หน้าหลัง แล้วก็โหลดแอปทางรัฐนะที่ที่เขาให้ใส่ข้อมูลอ่ะ แล้วก็ สำเนาคู่มือรถอ่าใบซื้อขายหรือใบจดทะเบียน ถ่ายไว้เลย เวลาเจ้าหน้าที่เรียกตรวจสอบเอาในเอารูปในโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยมาแสดงได้นะครับ ตามนั้นนะ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับไม่ได้สนับสนุนคนทำผิดแต่อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนหน่อย ถ้าพรุ่งนี้ตั้งอีกเดี๋ยวเราก็จะมาอีกนะถ้าพรุ่งนี้ตั้งอีกก็จะมาอีกตั้งเช้ามาเช้าตั้งเย็นมาเย็นตั้งบ่ายมาบ่ายนะครับไม่ไกล บ้านผมอยู่จากห่างจากนี่ประมาณสิบแปดโล จากนี่ไปบ้านผมสิบแปดโลเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ได้พรุ่งนี้นะตามนั้นแล้วกันขอบคุณทุกคนขอบคุณท่านสวัสดีครับ